ทุกคนตอนนั้นเราแพ้แบบ cringe นะใช่ไหมเด้
And there they go.
ไป ลอง try hard ละ
It's really gonna hit the fan now.
Remember, Alana, if they all go down, then it's curtains for them.
โอ้ยทำไมเธอเดินเข้าไปในระเบิดอ่ะ
ใช่
Oh, that looked like it hurt.
ทำไมเธอแพ้เลยอ่ะ
Oh, and that's it for the contestants.
That looked like it hurt more than a copyright strike, Brick.
เอาแบบนี้เธอตามหลังฉันโอเค ตอนนำหน้าเธอ ตามหลังแล้ว
The players have pushed through.
ตั้งใจ
What a spectacle!
อะไร
They're on quite the
มาเร็ว medic
ฉันตั้งใจ
roll, but it's only gonna get tougher from here.
อยู่ทำไมอ่ะผิดเหรอ
medic
And there they go. It's really gonna hit the fan now.
Remember, Alana, if they all go down, then it's curtains for them.
ตามลงมา
หยุดตั้งใจ
เราเผลอกดโอเคมาเลือกเลือดเลือกกดดิ Reload speed damage โอเค อ่ะ อ่อมคริอ่อม movement speed recoil automatic damage health เลือกอ่ะ
เมื่อไหร่จะไป
อ๋อทำไมมันไม่มีหรออ๋อไม่มีอะไรละปะเป็นเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเช็คปะอ่ะสี่ไปเถอะไปลุกลุกหลังจากห้องนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
พร้อมยังนี่หลบไม่ต้องเข้าใกล้
เอาแล้วฉันจะฉัน
ก็ยิงไปเดี๋ยวมันเดินตามไงมันวิ่งเร็วอยู่แล้วเคลียร์นี้หลบไปไกลๆเลยหลบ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 ด้วยหลบด้วยหลอกล่อหลอกล่อมันด้วยไปหลอกล่อมันหลอกล่อมันวนไปทางนี้รู้เออ
The players have made it this far, Alana, but are they ready for what's next?
นะฉันตั้งใจปะ
I don't know, Brick.
ดีมาทำอันนี้นะ
I'm absolutely terrified for them, but my decal face won't stop smiling.
เออไปเอา medic เหมือนเดิม
It's about to get intense, everyone.
Well, I've already got my popcorn.
มันเขียนว่า do not do not purchase upgrade serve to floor two ไม่ใช่ว่า serve shut down ต้องเลือกก่อน เฮ้ยเราโดนเพนบอลตัวใหม่ว่ะ เฮ้ยตัวอะไร อ๋อมันจะมีตัวกระโดดลงมาต้องหลบนะ เธอเล่นแล้วเก่งขึ้นปะ ไปไปตรงนี้ ไม่มีให้เลือกไม่กี่สามอันตัว มาที่ร้านก่อน แอม ammo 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 ตรงนี้อีก
อันนี้เนาะ
เออซื้อแล้วก็อันนี้ด้วย กดอันนี้ด้วย กด R ดิ เออตอนนี้กระสุนเราก็เยอะขึ้นแต่ว่าเราขอ reload ก่อน อันนี้อันนี้ อ๋ออันนี้ อืม นี่ละ ซื้อ โอเคโอเคอันนี้
อุ้ย อันนี้เหรอ
ซื้อเออซื้อ อ่ะซื้ออันอันนี้เออ โอเคหนึ่งอันนี้ พอไหม อันนี้อันนี้ อันนี้ ถ้าเกิดชนะเราก็จะ save เปล่า ammo นี่อ่ะเสื้อนี่ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ละปะ
กดกดอะ
มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะซื้ออัปเกรดเพิ่มไม่ได้ มันเขียนว่า เอ็ม เอส raw ตรงข้างๆเห็นป่ะข้างบน
อืม
เดี๋ยวนะ ไป เธอกดแท็บดิ
อะไร อะไร
อ๋อโอเคเอาเลยเอาเลย อาวุธเธอ automatic
เฮ้ย
เออ
มีใครอยู่ข้างหลังเหรอ
ยิงยิงยิง รีโหลดได้ ไปไปเลย สวยร้านเนี่ยโคตรสำคัญเลยต้องซื้อ ไป เอาอันนี้
อืมอันนี้
แล้วก็อ่อมอันนี้ ซื้อไปยัง กดอี อันนี้ได้ ปืนเราไม่รีคอยแล้วอ่ะโอเค โอเคเอาไปดิ อันนี้อันนี้ โอเคเนาะ ของดีคือมันสแต็กได้ไงอันนี้ อันนี้ หลบซื้อยัง เขียนอ๋อไม่ต้องไม่มีแล้ว เอ๊ะเพิ่มนะ โอเค ได้ปะ อ๋อไม่ได้ โอเคอีกด่านหนึ่งแล้วเราจะชนะแล้วดิ พร้อมยัง
ถ้าเกิดฉันตาย
ไม่รู้ดิ อ๋อไม่รู้ปะ
And the fight begins. This could get interesting.
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อี
เร็วๆยิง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 
อ่า
หลบหลบหลบการโจมตีหลบหลบหลบ
อ่าเราจะชนะไหม
อ๋อหลบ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  เธอหลบเก่งป่ะเอา เอ้ย หลบ
แรงอะแรง
เราทำได้แค่หลบเหมือนออบบี้อะ หลบอย่าเข้าใกล้มัน
อะ
ไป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 
อะ มันยิงเรา
ยิงมันยิงมันไปหลบหลบ
ว้าย
ยิงมันเอ้ยหลบหลบหลบยิงอ๋ออันนี้ยิงไม่ได้ ถอยอ่าหลบ ยิงยิงยิงมันใกล้ๆเราใกล้จัดการมันได้แล้วพี่ ยิงมัน อันนี้ง่ายกว่าบอสที่แล้วอีกเนาะแล้วก่อนที่มันจะเปิดร่างจริง
ทุกวันมันก็
เฮ้ย เอาแล้วแล้ว
อ้า
หลบหลบหลบลองนะหลบโอเค ยิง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 มันดิ
แล้วคุงยิงเลย
ยิงเลนดี้เขาจะได้เบชไปแล้วหลบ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 
โอ้ ย แน่คุง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
And just like that, the champion streak topples.
They did it, Alana. They actually did it.
เฮ้ย skin เห็นเหรอ
<laughs>
มากด back to hub
เนาะ
อืม
เราทำ quest เสร็จแล้วเหรอ ทำ quest เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวดูดิดูก่อนเออเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมา quest เธอทำเสร็จแล้วนี่ภายในสิบนาทีเร็วกว่าฟลอร์สองอีกเนาะ
จริงโคตรเร็วอะตาเดียวเอง
เออดูดิ เฮ้ยดู ซื้อดิ computer
ไม่เอาไม่อยากได้
ไม่ต้องซื้อถึงจะปลดล็อกอันต่อไป
อ้าว
ไปซื้อไปเถอะ เรามีเยอะกว่าเธอได้ไง ไปซื้อไปเถอะไป
หน้าตู่
I R I S Iris เหรอมามิ
เราซื้ออันนี้ได้ด้วย ไม่เอาเราจะเก็บเงินเพราะว่านี้มันน่าเกลียดอะไม่ชอบ
ซื้อไปเลยเพราะว่าอันนี้อ่านว่าอะไรดูดิมามิดูดิ computer อะไร Iris อะไร
หน้าตู่
โอเคเฮ้ยมีดูดิสามารถซื้อกดในร้านดิสามารถซื้อพวกนี้ได้ด้วยเห็นป่ะดู
คืออะไร
เป็นเหมือนบูสอะแบบกระโดดอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบ power up อะนี่
แล้วมันได้ในอันนั้นเหรอ
เอออย่าซื้อนะเออไปโอเคกลับไปที่ ยู จี ซี ไปดูดิไปแต่งตัวกันเปล่าลองแต่งตัวดูว่ามันเป็นไงเอาปะโอเคเราได้รองเท้าอ่าดูรองเท้าดิ
ไหนขอดูดิต้นหูน่ะแมวอ่ะดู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 คนนี้
เธอต้อง อาร์ ซิก อะ <laughs> เจอเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เปลี่ยนเก่าเธอเปลี่ยนตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยดีฉันจะใช้เพราะว่ามันอันนี้อยู่
ถุงเดี๋ยวนะถุงเท้าใส่ถุงเท้าได้ไงวะถุงเท้าใส่ถุงเท้า
<laughs>
เปลี่ยนกลับเป็นตัว P ของเธอเถอะขอบคุณ มา
เดี๋ยวก่อน
มันก็ตัวเดิมแต่แค่เปลี่ยนไปนิดนึง ไม่ต้อง save หรอก อ๋อ เธอจะอัปเดต โอเคไปมันเด้งั้นก็บุยบุยนะทุกคนคลิปนี้สั้นหน่อย
บาย
โอเค